มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเผย อากาศร้อนจัด เหนือทะลุ 40 องศา เตือน 20 จังหวัดมีฝนฟ้าคะนองค่ะ 12 มีนาคม 2565 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังอ่อน พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้น ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ประเทศไทยมีฝุ่นละอองและหมอกควันสะสมเพิ่ม เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงนะคะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ตาก และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ 35-40 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ และนครราชสีมาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 22-25 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ภาคกลางนะคะ จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 24-27 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 22-25 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 23-26 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ